ญาติโยมก็คงสิเคยสวดบทนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทนะโมตัสสะนี่เพิ่นเอิ้นว่าบทมหานมัสการ เป็นการนมัสการที่ยิ่งใหญ่ มีอานิสงส์หลาย มีประวัติการกล่าวถึงนะโมตัสสะไว้ว่าจังใด เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเว้าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังในเรื่องของมหานมัสการนะโมตัสสะ ก่อนที่ญาติโยมสิได้รับชมคลิปนี้ก็ขอให้ญาติโยมได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดหมากกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานธรรมะต่อไป ขอเจริญพร ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน มื้อนี้สิมาเว้าในเรื่องของมหานมัสการ ซึ่งเฮาท่านทั้งหลายก็สวดกันซุมื้ออยู่แล้วว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งบทนะโมตัสสะนี่นะก็มีที่มาที่ไปนะหลายท่านหลายคนก็คงสิทราบ หลายท่านหลายคนยังบ่ทราบมื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน นะโมตัสสะมีมติของอาจารย์ในยุคหลังๆนะเพิ่นได้กล่าวถึงว่านะโมตัสสะนี่บ่แม่นคำกล่าวที่พระพุทธเจ้านั้นได้ตรัส แต่ว่าเป็นคำที่มีบุคคลสำคัญสำคัญนะได้กล่าวเพื่อที่สิยกย่องคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งก็มีเทิงหมดห้าคนด้วยกัน มีห้าคนมีห้าท่านที่กล่าวถึงบทมหานมัสการ แล้วก็มีการนำคำกล่าวของบุคคลนั้นๆเนี่ยมาเขียนให้หมู่เฮาท่านทั้งหลายได้เอามาสวดมาท่องเพื่อเป็นบทมหานมัสการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า มติของอาจารย์บางท่านบางรูปก็ต้องบอกว่าบางท่านบางรูปเพิ่นกล่าวไว้ว่านะมีเทพแล้วก็อสูรห้าองค์นะเป็นคนกล่าวก็คือสาตาคิริยักษ์นะอสุรินทราหูท้าวจตุมมหาราชท้าวสักกะเทวราชและก็ท้าวมหาพรหมเป็นคนกล่าว แล้วก็ท่านเหล่านี้เนี่ยต่างกับพากันมาเข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอยากสิฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นนะโมนี่เป็นคำกล่าวของสาตาคิริยักษ์เป็นคนกล่าว ก็คือ สาตาคิริยักษ์นี่นะได้ มาฟังธรรมกับพระพุทธเจ้านะ พอได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็บ่บรรลุธรรมอีหยัง นะด้วยว่าคิดฮอดหมู่ ก็คือเหมวัตยักษ์นะคิดฮอดหมู่อยากสิให้หมู่มาฟังเทศน์ฟังธรรมนำใจบ่อยู่กับเนื้อใจบ่อยู่กับโต ก็เลยฟังแล้วบ่ได้บรรลุคุณวิเศษอีหยังนะ กาเลยอยากสิให้หมู่มาฟัง เสียดายนะย่านหมู่บ่มาก็เลย เว้าคืนเสียงดังนะเว้าคืนเสียงดังว่านะโมนะนะโมนะนะโมนี่แปลว่านอบน้อม นมัสการนะขอบูชาอันนี้ อันนี้เป็นคำแปลของนะโม ต่อมาญาติโยมคำว่า ตัสสะนะเป็นคำกล่าวของอสุรินทราหูประวัติของคนที่กล่าวนี่ก็คืออสุรินทราหูนั่นเองอสุรินทราหูนี่ ได้ยินกิตติศัพท์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพอได้ยินแล้วก็อยากไปฟังธรรม แต่พอสิไปฟังธรรมบอกว่าเจ้าของเนี่ยร่างกายใหญ่โตพอเจ้าของเป็นอสูร ก็เลยเหตุจังใดดีน้อสิได้ไป ฟังธรรมพระพุทธเจ้าพอได้ยินแต่กิตติศัพท์ก็เลยมาดูหมิ่นดูแคลนพระพุทธเจ้าโอ้ยพระพุทธเจ้าโตหน่อยคือจังมดนี่ <laughs> ดูแคลนพระพุทธเจ้าโตน้อยพระพุทธเจ้าองค์บ่ใหญ่ว่าซั่น บาดนี้ก็เลยไปบาดนี้พอดูแคลนพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าโตน้อยบัดนี้ก็เลยไปสู่วิหารนะสิไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า พอไปถึงหน้าประตูเท่านั้นล่ะเจ้าของย่อกายลงบัดนี้ สิแนมหาพระพุทธเจ้าเท่านั้นล่ะโยมปรากฏว่า อสุรินทราหูนี่ ต้องเงยแงนหน้าแนมเคินว่าข้อตั้งบาเลย <laughs> แนมไป หุ่นพุทธเจ้านั่นโตใหญ่กว่านะ บาดนี้จะพ่อได้ยินจังสั้นนะก็เลย อันได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้านะพอได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วก็อุทานขึ้นมาว่าตัสสะตัสสะนะ พระผู้มีพระภาคนะทรงเป็นใหญ่กว่าเหล่ามนุษย์เทพดาพราหมณ์ม่านยักษ์แล้วก็สัตว์ทั้งปวงนะ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวที่สอง ต่อมาคำกล่าวที่สามเพิ่นก็กล่าวว่าภควโตนี่เป็นคำกล่าวของท้าวจาตุมมหาราช ท้าวจาตุมมหาราชก็คือเป็นสวรรค์ชั้นหนึ่งนะของเทวดานะก็มีความประสงค์มาถามปัญหากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ พอได้มาฟังธรรมจากพุทธเจ้าแล้วก็เลยได้พากันกล่าวว่าภควโตแปลว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำแนกธรรมอันยิ่งบ่มีผู้ใดสิยิ่งกว่า นะ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็ต่อมาท้าวสักกะเทวราชเป็นคนกล่าวคำว่าอรหะโต ท้าวสักกะนี่ได้ทูลถามปัญหากับพระผู้มีพระภาคนะ ผู้พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมนะ พอพระพุทธเจ้าแสดงธรรมท้าวสักกะเทวราชได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาปัตติผล พ่อได้บรรลุธรรมกับเป็นคำนี้ขึ้นมาว่าอรหะโต อรหะโต แปลโดยใจความก็แปลว่าผู้ไกลจากกิเลส ไกลจากเครื่องของทั้งปวงนะอันนี้คืออรหะโต ประการสุดท้าย ก็คือคำว่าสัมมาสัมพุทธัสสะ คำนี้ท้าวมหาพรหมเป็นคนกล่าวนะท้าวมหาพรหมเป็นคนกล่าวคำนี้ เป็นหยังคือกล่าวคำนี้นะท้าวมหาพรหมนี่นะเพิ่นได้มีโอกาสประคองอัญชลีแล้วก็อาราธนาพระพุทธเจ้าให้แสดงธรรมโปรดหมู่สัตว์ที่มีดวงตา ที่เต็มไปด้วยฝุ่นธุลีก็คือมีความเห็นผิดนั่นเอง ท้าวมหาพรหมก็เลยอาราธนาพระพุทธเจ้าว่าขอพระองค์โปรดเราเวไนยสัตว์นั่นล่ะให้โปรดเราเวไนยสัตว์เพราะว่า สัตว์ที่พ่อโปรดได้นั่นก็มีอยู่นะ จากนั้น ก็ได้ให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเครื่องบ่ประมาทนะ เพื่อที่สิโปรดสัตว์โลกนะ จากนั้นก็ได้กล่าวคำว่าสัมมาสัมพุทธัสสะ